คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
ในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ เอฟ ซี ทุกคนสู่channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับ อ่ะกลับมาอยู่กับแอดกับคลิปหัวค่ำนะครับนะ ก็ยังอยู่กับโรม่าxo เหมือนเดิมครับวันนี้แอดมากับทุนห้าร้อยนะครับกับช่วงเวลาตอนนี้ก็ทุ่มสี่สิบแปดละ ก็ก่อนอื่นเลย ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีนะครับนะทั้งห้าท่านนะครับ อ่ะรายชื่อตามนี้นะครับ เออ แล้วก็ติดต่อแอดมาทางไลน์นี้นะครับนะ อ่ะโอเคครับ ก็ ติดต่อมาครับแอดพร้อมโอนนะโอเคจ้ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะเออรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ มา วันนี้แอดเอ่อมากับ step อืมไม่ใช่ step concept concept อ่า auto สาม bet นะครับนะ ไป ขอเปิดสิบห้าครับ auto turbo สิบ สิบรอบนะครับนะไปจ้ะ เออวันนี้อาจจะมาไวไปไวนิดนึงนะครับนะเพราะว่า แอดอืม เพิ่ง เพิ่งเลิกงานกลับมาครับก็วุ่นๆนิดนึง เดี๋ยวจะไม่ทันลงคลิปนะเดี๋ยวจะ ดึกไปเดี๋ยวจะ เอฟ ซี จะนอนก่อนเนาะ <laughs> อ่ะโอเคครับ เอ้ ไปต่อจ้ะไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอดนะกับอืม กับ step อ่า อ่า auto นะครับนะ ไปจ้า ก็ช่วงนี้แอดก็จะ กงกงนิดนึงนะครับนะ บางที จะพูดอะไรก็ลืมอะว่าโอ้โหได้ดูวาย ลงมาแบบนี้เลยขยี้ใจจริงๆระยำใจจริงๆเลยมึง เออ ก็ ส่วนหนึ่งเลยก็ หงุดหงิดเมื่อตอนกลางวันด้วยนะครับนะ มันบ้ามันบ้าบออ่ะเออ free spin แรกมาแล้วครับ โอ้โหห้าฟรีครับสิบฟรีมาป่ะ เกือบสิบ มา เมื่อกลางวันนะครับนะเออ อ่าโบนัส bet ร้อยห้าสิบเข้าสองรอบไม่แตก <laughs> มึงจ่ายกูห้าร้อย <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู free spin ไม้นี่ก่อนนะจ๊ะทุกคนนะ จ๊ะไปจ้า bet สิบห้าครับสิบเออไม่ใช่สิบ ห้าห้ารอบนะครับนะ ไปห้าฟรีห้าฟรี แหมยังไม่มีลายเต็มๆจึงๆเลยนะ เออ อืมสิงโตสวยครับดาบช่องแรกอืมไม่มาอีกโอ้ย ไปอีกสองฟรี ไม่มีโบ๊ะบะเลย ไม่มีโบบะโบบะเลย อ่ะ หรือจะซ้ำรอยเมื่อตอนกลางวันอีก ไม่เอานะแบบนั้นนะ เออ ลงมาก็ให้ฟันสักหน่อยก็ยังดีนะครับนะ จะลงทั้งทีโบนัส โอ้ยตาย นั่งเล่นหลังขดหลังแข็งนะครับนะ เออ แต่จ่ายนิดเดียว แต่ก็ยังดีครับนะ ยังที่ฟื้นยังจ่ายนะ เออ ดีกว่าหมด อ่ะ โอเคครับ ขยับกันครับ สามสิบ ไปสิบรอบครับ ไป มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ กับสเต็ปออโต้ อืม อืม สิงโต ป้าติโถ ไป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  ไปต่อครับ สงสัยแอดจะต้องเปลี่ยนช่วงเวลาเล่นแล้วมั้ง มั่งแล้วมั้งเนี่ย เออ มาช่วงเวลาเดิมๆซ้ำๆบางที เนาะ แต่บางทีก็อย่างว่าแหละครับนะ เออ แอดก็มีงานประจำนะครับ อู้โบนัสลงซะอย่างนั้นเป็นสามสิบ โอเค มา แต่แตกห้าร้อยก่อนก็จะได้ไม่ต้อง ไอ้นี่เยอะเนาะ ไป ไปครับ ง่ายๆ ชิวๆครับ ไป โอ้โห ดอกแรกกันโล่เลยมึง <laughs> อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ต่อครับ เอาดาบคู่ขอสักชึก ขอสักชึก ไม่กวิน มาแล้ว เออ ยังไม่ต้องสวนนะ อ้าว ไม่สวนด้วย งามสิอย่างงี้ ต่อครับ อ้าวโห ยังโดนโล่อยู่อีกนะ เออ อย่าไปเปลี่ยนใจครับ ในเมื่อ เรามากลางสองดอกสามดอกแล้ว ไปต่อกลางครับ โอ้โห เจอโล่เลย เยสเค โอ้ย เนาะ เออ บางทีไม่ใช่ไม่อยากขยับนะครับ อยากขยับ แต่ว่า ก็อย่างที่รู้เลยเนาะ เออ ไม่ให้ฟันก็คือไม่ให้ฟัน <laughs> เออ ต่อจะให้ขยับ ต่อให้ขยับไปยังไง ถ้าไม่ให้ฟันก็ไม่ให้ฟันอยู่ดีนะครับนะ อ่ะ ขยับสักนิดนึงครับ เบ็ดสี่ห้า รอบนี้ปิดโบครับ มา ออโต้สิบรอบครับ ไปจ้า ดูว่าจบสามรอบนี้จะยังเหลือไหมนะ จะยังเหลือไหมนะ มา ดาบมาลูก อือหือ สวยครับ เออ แจกันว่าไง แจกัน โอ้โห ไม่มาด้วย ปัดโถ ถ้ามาก็ได้โล่ต่อแล้วนะ เออ ไม่เป็นไรครับ ไป ไปกันต่อ อืม เผื่อจะเห็นใจลงโบนัสให้อีกรอบ โล่มาลูก ช่องสาม ป๊าบ ไปเลยเครื่อง เอาซี่ มา เจอกัน โอ้โห สวยครับสวยยังได้อยู่ยังได้อยู่มา เออขอดอกลายใหญ่ๆสวยๆสักลายดิ ไหนๆโบนัสก็มาแล้วนะ อือหือเกือบ อ่ะอย่างน้อยก็ยังได้องุ่นต่อครับ โอเคสวยๆไปจ้ะ แจกันว่าไงมาเลยมาหนึ่งสามนะมาเต็มๆไปเลยอือหือหนึ่งไม่มา สามมาแล้วหนึ่งไม่มาตามนัดนะครับนะ ไปต่อจ้ะ อ่าฮะ ถ้าเหลือเกินพันก็เอาครับพันหนึ่งเนาะเออ เพราะว่า คลิปยาวหลายวันแล้วนะ เอาขอคลิปแบบโบ๊ะบะโอ้โห วาย ดูดิวายสองตัวไม่ถึงอีกอะ มึงบ้าไปแล้วอะ อ่ะขอขยับหกสิบทีนึงครับ อือหือวายสองตัวอีกแล้วขออีกที โอ้โหไม่มา โอ้ยอ่ะไป สามสิบทีนึงครับ ก็ยังไม่มาอีกโอ้โหซ้ำไปดิ โอ้โหรู้เรื่อง อย่างนี้ ไป อ่ะ หนึ่งพันก็หนึ่งพันครับ กำไรห้าร้อยก็ยังดีนะมา องุ่นโอ้ยสวย สิงโตว่าไงครับ หนึ่ง สาม แหม่โล่มาอย่างนี้เนาะ โล่มันขยับลงไปแล้วนะ อ่ะไม่เป็นไรครับ มาสิ มาดิ อ้าวเน็ตแอดเออเฉยเลย เฮ้ย เอา <laughs> เออสักครู่นะครับนะ โอ้ยตาย โอ้โหหลุดซะอย่างนั้น อ่ะโอเคเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับนะ อ่ะ มาต่อครับปัดเศษ อ่าไป ก็ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็พันหนึ่งก็เอานะครับนะเออ ไม่ใช่พันหนึ่งดิห้าร้อย กำไรห้าร้อย สีสวยแล้วครับ ก้อมแก้มก้อมแก้ม ช่องแอดอาจจะไม่ ไม่จะบอกไงวะโอ้โหดู อาจจะไม่โบบาเหมือนช่องอื่นนะครับจะบอกเลยว่าช่องแอด เรียวๆครับนะเออได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็อย่างที่บอก เออ เพราะเอาจริงๆจะทำคลิปให้แตกทุกคลิป โอ้โคตรยากเลยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs> เออ เพราะมันต้องมีการลงทุนนะครับ มิเช่นนั้นก็ไม่ได้คลิปครับ บอกเลยพี่น้อง ทำงานประจำเอาเงิน ทำงานประจำเอาเงินมาปั่นเอาง่ายๆ เออ ไป อ่ะโอเคครับ ไม่ให้ก็ไม่ต่อครับ ไม่ใช่อะไร มันจ่ายโบนัสมาแล้วนะครับนะ เออ ถ้ามันจะจ่ายมันก็คงจ่ายแล้วล่ะครับ นี่มันไม่จ่ายเนาะ ก็ก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับนะ เออ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะจ๊ะ สำหรับผู้โชคดีก็ติดต่อแอดมานะครับนะ เออ แอดรอรอโอนอยู่นะครับนะ มา เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้แอดไปก่อนแล้วครับ see you bye.